ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะสำหรับวันนี้นะครับ ผมอยู่กับรถสายลุยนะครับ คันนี้เลยนะครับ Isuzu D-Max 4 ประตูนะครับ คันนี้นะครับผมจะเพิ่มพลังขุมทรัพย์พลังเบสนะครับที่แน่นๆ เบสลึกๆ กระแทกหัวใจเลยนะครับผมโดยการอัปเกรดชุดนี้เพื่อนสมาชิกมาเลยแพนมาเลยชุดนี้นะผมถือว่ามาแรงกระแสตรงนี้นะครับ เป็นราคาที่จับต้องได้เพื่อนสมาชิกนะครับอ่ะอธิบายเลยนะครับลำโพงตรงนี้นะฮะเราจะทำการติดตั้งนะครับตำแหน่งเดิมนะครับ บริเวณชุดหน้าเป็นลำโพงแยกชิ้น นะครับผมนี่ฮะสองตัวนะครับ แล้วรวมไปถึงนะฮะเจ้าตัว tweeter เช่นเดียวกัน และส่วนด้านข้างนะครับเป็นซีรีส์เดียวกันนะฮะจะทำการติดตั้งนะครับ บริเวณชุดหลังเจ้าลำโพงนี้นะครับความไว 94 dB นะครับ sensitivity ต้องให้เขานะฮะแล้วรวมไปถึงนะครับ impedance 4 โอห์มจัดค่า peak 180 วัตต์ โอ้โห เป็นไงครับ และด้านบนนะครับเพื่อนสมาชิกนะฮะที่ผมบอกมาแรงจริงๆ กับเจ้าตัวตู้สูตร ตู้ SubWoofer สายพันธุ์อเมริกัน MTX นะครับ ติดตั้งง่าย สะดวกสบายนะครับ ติดตั้งแล้วโอ้โหนะครับ เปิดมาเอ๊ะเราติดแล้วเหรอ ติดแล้วจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูงานดีๆ ด้านในพร้อมกันครับ เจ้าตัวตู้สูตรตู้ SubWoofer สายพันธุ์อเมริกัน MTX นะก็เช่นเดียวกันนะครับ ออกแบบติดตั้งง่ายสะดวกสบายนะฮะเขาบอกตู้ตรงรุ่นนะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ใช้รถ 4 ประตูทีเดียวนะครับ โดยมี Power Amp ตัวนี้นะครับ sub ในตัวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เบสกระแทกหัวใจเบสแบบแนวล็อกล็อกล็อกกันเลยเพื่อนสมาชิกนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยด้านในพร้อมกันครับ ครับ ตามมาฟังพลังเบสพร้อมผมกันเลยนะครับผมปึ๊บ
Maybe I annoy you with my choices. Well, you annoy me sometimes too with your voice. But that ain't enough for me to move out and move on. I'm just gonna love you like the woman I love. We don't have to hurry. You can take as long as you want. I'm holding steady, and my heart's at home. With my hand behind you, I will catch you if you fall.
เพื่อนสมาชิกครับ ผมบอกได้เลยนะฮะเพื่อนสมาชิกนะที่ใช้รถ4ประตูรีบมาเลยนะฮะสินค้ามีจำนวนจำกัดจริงๆเจ้าตัวตู้สูตรตู้ SubWoofer เป็นตู้ตรงรุ่นเพื่อนสมาชิก ช่างผมนะฮะมากด้วยประสบการณ์จริงๆและสินค้าที่มีคุณภาพนะครับสำหรับการอัปเกรดนะครับผมเจ้าตัวตู้สูตรตู้ SubWoofer นะครับผมในรถ D-Max 4 ประตูคันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับ